ฮักอีสานบ้านเฮา คนบ้านเฮาเป็นตาฮัก ฮักอีสานบ้านเฮา คนบ้านเฮาเป็นตาฮัก บ่เชื่อลองมาเบิ่งคักๆแล้วเจ้าสิมักฮักอีสานบ้านเฮาแล้วเจ้าสิมักฮักอีสานบ้านเฮา
ไม่แม่นใหม่ เขาบ่ได้
ฮักอีสานบ้านเฮา คนบ้านเฮาเป็นตาฮัก ฮักอีสานบ้านเฮา คนบ้านเฮาเป็นตาฮัก บ่เชื่อลองมาเบิ่งคักๆแล้วเจ้าสิมักฮักอีสานบ้านเฮาแล้วเจ้าสิมักฮักอีสานบ้านเฮา
บอกว่ามันเป็นกำแพง คิ้วอยู่วะ
ก็บ่งามปานใดเด้
พอใหญ่มันอ่อนเนี่ยล่ำขาวๆนี่เห็นบ่น่ะ
จังว่านั่นแหละ ตัวนี้มันก็บ่ขาวบ่งามเด้
มันหลดจนพอสารสุ่ม
คือเอา
แต่ว่าเธอก่อนแล้วสารนี่ข่อยก็เนี่ยนี่ล่ะอาทิตย์
ก็ติดอยู่แม่นบ่
แต่ว่าอ่อนกว่านี้มันหอมกว่ากัน
มันติดเกียร์ขาว
เรือไพ่เนาะ
มันขาว
ข้อออกดีแต่บ่ล่ะ
มามันเคาะแล้วได้ล่ะตัวนี้
คือบ่ทำอ่างมาห้อง
เขาอยู่ดอกขั้นต้นจังซี่ขั้นต้นใหญ่
ข่อยหลงยังว่าบ่ได้เอาทั้งผุนมาเห็นบ่มันก็ใหญ่ทั้งผุน
ให้ตะข้าวสารมันซะก่อนให้ตะเขาซะก่อน
เขามา
ให้ตะเขามาซะก่อนบานจังไปผสม จังไปเอาน้ำใส่น้ำหวานใส่
น้ำกะทิ
น้ำกะทิน้ำ
แล้วได้น้ำตาล
เสียหยังล่ะอัดหู
อัดแม่มอยู่ว่าเฟื่องบ่
เอา ที่หนึ่งเขาเจ้าผัดเอาดิ
เหมือนเอามาเถิน
เขาเจ้าผัดแล้วก็เอาลง ในปะนี้ ก็ไปเผาจักหน่อยก็พอ แต่ว่านี่แบบโบราณ
ที่มันเหม็นกบเหลี่ยม
แบบโบราณอีดีนี่มาสิในกระบัง
เอาอย่างปิงปองเข้ามากะทิเทใส่ ให้มากมันก็ใส่หลายกล่อง เอาเกลือใส่น้ำ หน่อยหนึ่งใส่สีมันเอาน้ำตาลใส่ ให้มากหวานก็ใส่หลาย คนให้มันละลายเข้ากัน
เอาน้ำหวานให้
เอาอีก มันขัดกัน
สีถมบ่
กูก็เฮ็ดบ่เฮ้ยหรือเจ้าสิเฮ็ด
ก็สิไปตั้งอยู่
ก็ได้ เฮ็ดซะ
ใหญ่มาก
เอาใหญ่ใส่อันใหญ่
เผากลางคืนมันจังสิบ่ฮ้อน
คันเผากลางเว้นมันฮ้อน
เผาข้าวหลามเผากลางคืน
เจ้าลูกเจ้าหลานเป็นแซ่บอยู่ คือบ่ให้มันไกลๆกันนี่คือมันจังไฟผ่านบ่
ผัดเนาะ
เอาหยังเธอมา
บ่อัดดอกเว้ยมันโหมอยู่ดอกเฮ้ย ไป คือห่างกันแห้งแท้ล่ะ
เดือ
นี่มันห่างกันแห้งเลยติ
เดือมัน
เรือมันจะก็ไว้ทั้งนอกก็ได้ตัว
เออแต่มันยังบ่ลง ตั้งน้ำ
สิเผาก่อนคือสิเอามาเฮ็ดจังได๋ม่วนน่ะ
ถ้าก่อนไปตัดมาใส่ไว้ที่ร้านมันก็เผาเลย
จะขายหาทางมัน
ข้าวเดียวก็จะไปแค่แม่อ้วน ไปจับใส่ไปแม่อ้วน
ตายท้อ
มันเหลืออีก2-3 อันที่หลายกะทิ
นั่นไม่มีปีใส่ละหมอแว่นเฮา เอาของเราบ่ ใช้ได้เห็นบ่ล่ะค่ะ
แล้วเก่าผสมเหมือง ของสัก
ยามหนาวข้าวเหนียวใหม่ คิดฮอดบั้งข้าวหลาม
นั่นแน่นั่นแน่บ่ได้เฮ็ดเด้เฮ็ดดูเป็นมึง เผามันเป็น
อีกอันนะพวก
ฮะ
อีกอัน
สาม
เอาไปทางที่อะไรสาม ปล่อยไฟ เต็มที่
บั้งข้าวหลาม มาบั้งข้าวหลามยามหนาวข้าวเหนียวใหม่
เอาหนังมาจีบัดนี้
บั้งงามงามบั้งใหญ่ๆบั้งยาวๆมีเหล้าขาวแกล้มกับจี่หนังควาย ต่ออีก ลมวอยวอยเดือนธันวา หยังวะ มีเหล้าขาวแกล้มกับจี่หนังควาย ลมวอยวอยเดือนธันวา
เราจะมาไก่เพื่อนไก่ไฟลูกเอ้ยไปไปบอกละ
เหล้าขาวแกล้มกับจี่หนังควาย ลมวอยวอยเดือนธันวาใกล้ปีใหม่
กัปตันกัปตัน กัปตัน โอ้คือเขาป้าเขาแห้งแน่โกรธ การพาต้องพาเธอหน่อยวันพาแห้งแน่พาแห้งมันเห็นเขาเลย
หนูนะควัดอยู่หนาแถวลงมาไม่ไหม บอกห้อยก็เน่าไปผูกแขนเหมือนกับพี่เอา การใหม่มันก็สิยาก
ลอกออกอยู่บ่ล่ะ
มันห่อนมันห่อน
ยังห่อนห่อนมันติดอันเกียมัน
คือลอกไว้
มันพาไปออกมันซื่อๆนี่แหละ
เย็นจักหน่อย
แล้วเขากินอยู่แล้วจะใส่อันถ้วยให้ลองมือ
มันติดเกียมันเย็นเย็นมันเย็น
เย็นพุ่น
อ้าวพาข้าวหลามมันนี่
บางสั่นก็เสิร์ฟพร้อมกันเบิดเทื่อเดียวโลด
ไหน ผลงานการแสดง
แสดงแค่ตีนจริงบ่
กินไปเบิดบั้งนึงแล้วบ่สิเห็นบั้งข้าวหลามใหญ่อีหลีละ
ข้าวหลามก็เหม็นมาเป็นหอยติ บ้านขัวหอยติ
พ่อกับพ่อพี่บ่า ไปต่อไปผิดไปซื้อหัวก็ไปเพิ่มราคา ถ้าว่าจะเสข่อยเท่าไรมื้อนี้ พ่อค้าไม่ข่อยเท่าเจ็ดล่ะ จะเสข่อยเท่าไรวะจ้ะ ถึงดอกบางสิล่ะ แล้วว่าจะว่าจังไหนล่ะเฮ้ยจะว่าซะเจ้าเขาบ่บวกเฮาเอาข่อยให้เท่าแปดว่าซั่น ลงคืนภาษาพันโอ้ยเขาบ่ให้ได้ล่ะ ข่อยว่า
มันโกมึงมาเพิ่มนึงมาโก
หลายครั้งล่ะยังบ่ มันติดเลยอีกข้างนั้นมันเย็นอื่นติดสิให้นี่
เอิ้นจังทายอีกตัวมันติด
ตอนนี้มันห่อนเนี่ยแต่ว่ามันแสบกินความห่อน
โอ้ยบัวบัว
เผาข้าวหลามเด้อค่ะนี่เอาติดเดี๋ยวนี้งาม
ข้าวหลามบั้งใหญ่
แสบหลายไม่โอ้มาสิเมืองเบาหวานหมดเลยหายก็บอกดีเซลซะ
14ได้ข่อยสิตรวจแบบแห้ง ข่อยกินหลายล่ะ
เจ้าว่างแล้วถึงเอามาพาสิ
มันสิท่านสุกพุ่น ม่วนจักบังไดกันแน่
ห่วย โอ้ย
ยาแม่น
ได้สิถือเอาให้คน
แซ่บอยู่
นี่สามบังนี่
แซ่บ
หวานพอดีอยู่
ม่วนหน่อยม่วนยาวนี่เบิด
หวานพอดีบ่หวานหลาย
อย่าหวานหลายหลาย
มันก็พอดีเนาะ
จ้ะ หวานหลายมันบ่อยากกิน
อย่าหวานหลาย
กินแป๊บเดียวมันก็อิ่ม
ลบเดียวจังไหนก็เอาแล้วมัน
เดี๋ยว
ก็มันยังไม่มา
กินก็ได้
ฮักอีสานบ้านเฮาคนบ้านเฮาเป็นตาฮัก ฮักอีสานบ้านเฮาคนบ้านเฮาเป็นตาฮัก บ่เชื่อลอง